สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านี้นะคะนี้ก็เหมือนกับเช้าทุกวันเช่นเคยค่ะนะคะ
เช้าวัน เหมือนกันเลย
คล้ายๆกันหลายอย่างเลยค่ะ ตอนเช้าก็ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนชนบทสภาพแวดล้อมธรรมดาเหมือนเดิมอากาศสภาพภูมิอากาศหน้าร้อนก็ช่วงฤดูร้อนเหมือนเข้าฤดูใหม่เลยค่ะ
อยู่ในเดิม และอากาศ ยังไม่เดิม
ตอนนี้ก็อยู่ฤดูร้อนอยู่นะคะ น่าจะถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะร้องเถอะร้อนร้อนร้อนมากนะคะ
ตอนนี้ขอ วันนี้เลย
น้องสาวนะคะ ก็เอาแตงกวาที่แม่จ๋าไปซื้อมาอีกแล้วค่ะกินนะคะ
เอามาให้หนู
แม่เพิ่งไปซื้อมาให้ใหม่เลยค่ะเมนูนี้อีกแล้วเนาะคิดว่าสิตำแตงแถมมื้อแลงก็เพิ่งลงคลิปตำแตงแล้วก็ตำส้มตำไปนะคะ
นี้บ่หม เมื่อวานก็นี่
วันนี้ก็ยังจะไปซื้อแตงมาตำอีกแตงนะคะ
น้องก็เลยไปหยิบ
ไม่ได้หยิบแล้วค่ะ ขโมยมาเลยขโมยมานะคะ ขโมยของแม่จ๋ามาให้หนูกินนะคะจะชื่อแฮมเตอร์แล้วก็แฮมตี้ค่ะ
หนูที่เลี้ยงไว้ค่ะ
แฮมตี้เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นเพศเมีย ส่วนแฮมเตอร์เป็นผู้ชายค่ะเพศเตอร์นะคะกับแฮมตี้เพิ่งเคยกินแตงกวาครั้งแรกเลยค่ะนะคะ
หนูแฮมผู้ เพราะว่าปกติ
จะกินแต่หญ้าที่พ่อจ๋าไปเกี่ยวมาให้ แล้วก็ผักบุ้งผักก็เคยกินถั่วฝักยาวด้วยค่ะ
แล้วกาดค่ะ
แต่ว่าวันนี้ลองกินแตงกวาครั้งแรกเตอร์นะคะ
น้องหนูแฮม
ชอบกินมากเลยค่ะ มันจะแบบอ่อนๆนะคะ เด็กๆเลยชอบขโมยหนึ่งอันไม่มีอยู่จริงค่ะ
คำว่าชอบ
หยิบไปหนึ่งอันแล้วต้องมีอันที่สองอันที่สามตามมาหาหนูเสร็จแล้วนะคะ
หลังจากให้
ก็พามาดูสวนผักข้างบ้านกันค่ะข้างบ้านเลยนะคะ
นี่จะปลูกไว้
ข้างโรงจอดรถสวนหย่อมนะคะ
คล้ายๆโอ้ยฝ่า
แต่เป็นผักสวนครัวค่ะแถบผักบะทัน FC ทุกคนเห็นต้นมะละกอไหมคะ เป็นต้นมะละกอที่เล่าให้ฟังว่ามันหยาบมาก มันกินไม่หยาบนะคะ
พอมันได้
มันกินไม่ได้ มันก็ขยันออกลูกด้วยค่ะเหมือนกันนะคะ
ก็สงสัยเหมือน
ว่าทำไมมะละกอมันไปถามย่านะคะ
ก็เลยยา
ไปเล่นกับย่าลองไปถามย่าดูย่าก็บอกว่ามันเป็นพันธุ์หยาบมันก็เลยหยาบนะคะปลูกพันธุ์อื่นมาหลายปีไม่เคยเกิดเลยค่ะ
พยายามปลูก
พอปลูกพันธุ์หยาบแล้วขยันเกิดมาก แล้วจะกินยังไงต้องรอสุกอย่างนะคะ
ไม่รู้เดียว
ว่าต้นไม้ตายเพราะน้ำหรือว่าตายเพราะแดดนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ แต่ว่าพริกเขียวก็เกิดอยู่นะคะ เป็นพริกเขียวที่ว่าเอาไปกินกับส้มหมูกินกับผักค่ะเป็นพริกลูกโดดนะคะ
ที่ว่ามันเป็น
ไม่ใช่พริกเขียวสดค่ะ เป็นพริกเขียวลูกโดด
โอ้ยผักขีบทันถาคน
ก็จะมาจัดโซฟานะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่พับไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแต่ยังไม่เอาไปเก็บเลยค่ะ เข้านอนก่อนแล้วก็ไปเก็บวันนี้นะคะอากาศหน้าบ้านให้ทุกคนดูกันค่ะใบไม้อยู่หน้าบ้านจะมีต้นไม้นะคะ
มาถ่ายบรรยากาศ
เขาเรียกว่าต้นบารมีค่ะ
แม่จ๋าปลูกไว้
นานแล้วนะคะ จะได้อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีร่มด้วยค่ะก็มีนะคะ
แต่ข้อเสีย
นาน บวกลบคูณหารอีกแล้ว หาจับได้ข้อเสียสาธยายข้อเสียได้ยังไงคะ
เขาไม่ให้เนาะ
มันชอบร่วงค่ะ แล้วก็ชอบปลิวมานะคะ จึงทำให้ต้องขยันกวาดทุกวันค่ะ ไม่กวาดไม่ได้คนดูว่าบ้านร่วงแล้วมันก็ร่วงเยอะด้วยนะคะ
ล่างเอาโลด
หน้าบ้านก็จะมีต้นมะละมีที่ร่วงค่ะ ส่วนหลังบ้านก็มีต้นมะยม โอ้ยทำแล้วเหนื่อยนะ
ไม่ใช่เหนื่อย
คิดแล้วเหนื่อย คิดแล้วก็มากินทุเรียนด้วยกันนะคะ
เหนื่อย
กินเยอะไม่ได้เพราะว่ากำลังร้อนในอยู่ค่ะ ดังนั้นก็จะกินแค่ครึ่งนึงนะคะ ภูสวยมากเลยค่ะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานค่ะ
เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ
กรอบนอกนุ่มในมากเลยจ้า ถูกใจแม่จ๋ามากนะคะ แล้วก็ถูกใจหนูด้วยค่ะ
ลืมบอกนะคะ
บ้านหนูไม่ได้มีแค่หนูกับแม่ที่กินทุเรียนนะคะ พ่อก็กินค่ะ พ่อนี่ตัวดีเลยค่ะ เห็นเงียบๆนึกว่าไม่กิน แต่ที่จริงชอบมาขโมยกินค่ะเย็นกินนะคะ
มาแช่ตู้
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าทุเรียนค่ะ ไปเมืองทีไรนะคะ ก็ชอบซื้อมาตลอดเลยค่ะ
เรื่องเสียเงินเชื่อใจเราได้ถนัดมาก
มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ วันนี้นะคะก็จะมากินข้าวเช้าเหมือนเดิมค่ะ
นี้ที่บ้านไม่ได้ทำกับข้าวอะไรนะคะ
แม่จ๋าก็เลยไปซื้อปิ้งไก่แล้วก็ปลาดุกย่างนะคะ แล้วก็ตับย่างมาค่ะข้าวเหนียวค่ะ
แล้วก็กินกับ
วันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะคะอีกอย่างค่ะมีปลาร้าสับด้วยนะคะ
ลืมอีก
หรือว่าปลาร้าบองของแซ่บค่ะของโปรดเลยนะคะเอามาจิ้มกินกับข้าวเหนียวบอกเลยอร่อยมากค่ะ
ปลาร้าบอง
ถ้ามีผักลวกนี่ยิ่งอร่อยด้วยกันอีกรอบนะคะ
มากินข้าว
วันนี้นะคะกินข้าวกัน3คน เพราะว่าพ่อทำงานอยู่ที่โกดังยังไม่กลับค่ะ พ่อจะมากินตอนสายๆนะคะพ่อไปเฝ้าร้านรอค่ะ
วันนี้บอกให้
เพราะว่าไม่มีใครเฝ้าร้านนะคะแล้วก็เมาท์มอยกันไปค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ข้าวกันไป ขอขอบ
ที่มาดูคลิปให้นะคะจะไม่เยอะแต่ก็ทำเล่นๆไปก็มีความสุขค่ะทุกคนยังดูให้นะคะ
ถึงยอดวิว ตราบใดที่
ดูคน2คนก็ยังดีค่ะ จะลงคลิปให้ดูทุกวันเลยค่ะ วันละ2 คลิปนะคะ
ก็ขออภัยด้วย
ขอโทษด้วยนะคะ ที่ว่ายังไม่ตอบคอมเมนต์ทุกคนและยังไม่ดูคลิปกลับ หรือว่าไปกดไลค์กดแชร์กดถูกใจหรือกดติดตามกลับนะคะทำคลิปลงคลิปอะไรเสร็จแล้วนะคะ
วันนี้หลังจาก
จะไปตอบกลับค่ะ
เพิ่งหายไปไหนเด้อจ้า
ช่วงนี้ก็ยุ่งนะคะ ก็ทำนู่นทำนี่นะคะ ก็มีงานให้ทำอยู่นั่นแหละค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์นะคะยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ
บางคอมเมนต์ก็ยัง
แต่ก็เห็นเด้งขึ้นมาอยู่นะคะไว้ว่าตอนกลางวันไม่อยากให้น้องแล้วก็หนูเล่นโทรศัพท์แล้วก็ดูโทรทัศน์
แม่จ๋าก็บอก ร้อนนะคะ
เพราะว่าเล่าเรื่องคลิปเมื่อวานให้แม่ฟังว่าเช็ดกระจกแล้วมันร้อน มันทำให้โทรศัพท์ก็เลยเตือนนะคะ
แม่จ๋าค้าง
ว่าให้ระวังค่ะ อย่าเล่นโทรศัพท์ตอนกลางวันให้ปิดไว้ตอนกลางคืนค่อยเล่นนะคะ
อากาศมันร้อน
มันอาจจะทำให้เครื่องร้อนแล้วก็ระเบิดได้ตอนกลางวันอาจจะงดใช้โทรศัพท์นะคะ
ดังนั้นบางครั้งค่ะ
หรือใช้นิดหน่อยค่ะป๊าดได้บอกว่าสีเซามันเซาบ่ได้เด้อจ้า
รีบตากผ้าแล้วก็รีบ
ทำงานค่ะ มันสวยแล้วนะคะ ก็คือมันสายแล้วค่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงแดดก็จะออกเปรี้ยงป้างแล้วจ้า
อีกหน่อยนะคะ
ร้อนแน่นอนนี้จะไปอยู่ที่ไหนเมื่อวานร้อนจริงๆนะคะ
ร้อนขนาด
ไม่ได้บ่นเลยค่ะ ขนาดโทรศัพท์ก็ยังค้างคนก็ยังน็อกโทรศัพท์ไม่ระเบิดนะคะ
ดีนะที่ค่ะ
อันตรายมากเลยค่ะ ที่ไปถ่ายคลิปตากแดดแบบนั้นให้ทุกคนดูก็โอเคแล้วนะคะ
แต่ได้คลิปมา
เรายอมอากาศร้อนจริงๆค่ะ
เสี่ยง
เข้าไปดูในโซเชียลมีเดียนะคะ ตามแอปต่างๆฟ้านะคะ
โดยเฉพาะแอป
มีแต่คนโพสต์ว่าร้อนมากเลยค่ะ เมื่อวานแต่ 42 แต่ 43 เลยค่ะยายตอนกลางวันนะคะ
เมื่อวานโทรหา
ยายถึงขั้นบอกว่าตั้งแต่เกิดมา 60 จะ 70 ปีแล้วยังไม่ร้อนขนาดนี้เลยคือตกใจมากเลยนะคะ
เห็นยายพูดแบบนั้น
คิดว่ามันจะร้อนแบบนี้แบบขึ้นทุกปียากมากเลยนะคะ
โออยู่เลยค่ะ
ต้องปรับตัวอยู่ให้ได้นะคะ ต้องอยู่ยังไง แต่ว่ายิ่งเปิดพัดลมยิ่งร้อนค่ะ อยู่ในห้องแอร์ก็ไม่ปลอดภัยนะคะ ใครจะมานั่งอยู่ในห้องแอร์ตลอด 24 ชั่วโมงทำงานนะคะ
เพราะว่าก็ต้องทำ
แล้วอยู่ห้องแอร์ไม่ปลอดภัยก็คือมันอาจจะทำให้ไม่สบายเวลาออกจากห้องมามันปรับตัวไม่ทันค่ะ
ห้องแอร์อาจจะ
ติดลบประมาณ 20 18 อะไรที่เราเปิดแอร์ประจำนะคะ ประมาณ 20 28 18 ก็จะเปิดประมาณ
แต่หนูเปิดอะไร
25 26 มาข้างนอกนู่นแต่
ออกค่ะ
40 เลยจ้า มันไม่ไหว